นักเรียนคะวันนี้นะคะก็เราจะมาเรียนที่ หน้าเจ็ดนะคะ ในส่วนของหน้าเจ็ดก็จะเป็นเรื่องสมบัติ อื่นๆนะคะของเลขยกกำลังนะคะก็คือไม่ว่าจะเป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นเลขยกกำลัง นะคะหรือว่า เลขยกกำลังที่ มีฐานอยู่ในรูปของการหารกัน จำนวนหลายๆจำนวน เลขยกกำลังที่มีฐานนะคะ ที่อยู่ในรูป การหารหลายๆจำนวนนะคะ ซึ่งตัวอย่างก็ นักเรียนไปศึกษา ตัวอย่างได้นะคะที่หน้าตั้งแต่หน้าเจ็ดไปเลยนะคะถึงหน้าสิบสามนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะครูจะให้พวกเราทำงานหน้าสิบสี่เนี่ยนะคะ สิบห้า สิบหกนะคะครูก็จะ ยกตัวอย่างวิธีการทำ นะคะให้ดูนะคะหน้าละ สองสาม ข้อหน้าละข้อสองข้อนะคะ นักเรียนจะได้ทำได้นะคะ ก็ตัวอย่างก็มีหลากหลายนะคะนักเรียนก็ เข้าไปดูได้นะคะ ก็คือจะเห็นว่า เราจะต้อง ปรับฐานอะไรต่างๆนะคะให้ได้ค่าออกมานะคะ อันนี้ก็คือเลขยกกำลังที่มีฐานอยู่รูปของการคูณกันหลายๆจำนวนเห็นไหมคะ อ่าอันนี้คือหน้าสิบใช่ไหมคะลูก เราดูตามก็ได้นะคะ อ่าแล้วก็เลขยกกำลังที่อยู่ในรูปของการหารกัน หลายจำนวนนะคะก็จะมีตัวอย่างให้เรียนดูนะคะ อันนี้หน้าสิบสามใช่ไหมคะอ่ะทีนี้นะคะนักเรียนมาดูหน้าสิบสี่นะคะเพราะว่าในชั่วโมงนี้นะคะครูจะให้นักเรียนทำ หน้าสิบสี่นะคะ อ่าก็มีแบบฝึกหัดอยู่ด้วยกัน นะคะ สิบสองข้อ นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนเติมทำทุกข้อเลยนะคะอ่าแต่ว่าเดี๋ยวครูจะทำข้อห้านะคะกับข้อเก้าให้เรียนดูนะคะ อ่า ดูนะคะ พอนักเรียนดูเสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนก็ อ่า ทำลงไปด้วยนะคะข้อห้ากับข้อเก้า อ่าข้อห้าโจทย์บอกว่า b กำลังสี่คูณ b กำลังหกคูณ b กำลังห้า หารด้วย b กำลังแปดคูณ b ยกกำลังสิบสามนะคะ วิธีการทำก็คือ นักเรียนก็ทำตัวบนให้เสร็จก่อนนะคะ อันนี้ก็คือฐาน b ใช่ไหมคะเขามีฐานเป็น b เนาะ ตัวบนก็คูณกันใช่ไหมคะคูณกันเพราะฉะนั้นเลขชี้กำลังเราก็เอามาบวกกันใช่ไหมลูกอ่ะบวกกัน นะ อ่ะข้างล่างเหมือนกันค่ะอ่ะข้างล่างก็ได้ฐาน b เหมือนกันก็เอาเลขชี้กำลังบวกกันใช่ไหมคะ ได้อะไรคะ หกบวกสี่สิบ สิบบวกห้าเป็น b ยกกำลังสิบห้าข้างบนเนาะ ข้างล่างได้ b ยกกำลังอะไรคะ อ่า b ยกกำลังยี่สิบ เอ็ด ใช่ไหมคะ อ่าต่อไปนะคะต่อไปก็ หารเหมือนกันหารกันเอาเลขชี้กำลังขึ้นไปลบกันใช่ไหมคะ ได้ b ยกกำลังหลายครั้งเรียน ลบอะไรคะ สิบห้าลบยี่สิบเอ็ด b ลบหกอ่ะเวลาตอบนะใช้สมบัติข้อนี้เนาะ a กำลังลบ n เท่ากับหนึ่งส่วน a กำลัง n อืมเพราะฉะนั้น อ่าถ้าเป็น b ยกกำลังลบหกเขาก็จะได้หนึ่งส่วน b ยกกำลังหก ไหมคะ ตอบละ นะคะ อันนี้ตอบละข้อนี้ อันวิธีทำนะคะก็จะยาวนะคะก่อนจะได้คำตอบออกมาเห็นไหมคะลูกอ่าแต่ว่าอ่า ในแบบฝึกหัดนี่ก็จะเติมสั้นๆเพราะฉะนั้นนักเรียน ก็ต้องไปทำใน กระดาษทดก่อนนะลูกเนาะแล้วก็มาเติมนะคะ หรือจะ เขียนเท่ากับมาทางยาวก็ได้นะคะครูอนุญาต ได้เฉพาะมันเฉพาะแบบฝึกหัดนี้เนาะเพราะว่าเรามีความจำกัดในเรื่องของหน้ากระดาษนะคะ แต่ปกติแล้วเราก็จะเท่ากับลงมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะ โอเคค่ะทีนี้มาดูอีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อเก้า ข้อเก้าก็เหมือนกันค่ะใช้หลักการเดียวกันเลยนะคะฐานเข้าอะไรคะลูกฐานเข้าคือ หนึ่งจุดห้า นะคะฐาน หนึ่งจุดห้า ก็เหมือนเดิมค่ะเอาเลขชี้กำลังคือจัดการบนจัดการล่างให้เสร็จก่อนนะคะแล้วก็ ค่อย เอาบนเอาล่างขึ้นไปลบข้างบนเนาะ นะคะ อันนี้ก็บวกกันเหมือนกันนะคะ อ่าข้างบนก็ได้ หนึ่งจุดห้า ยกกำลัง สิบเท่าไหร่คะ สิบแปดใช่ไหมคะ ข้างล่างก็ได้ หนึ่งจุดห้า ยกกำลัง ยี่สิบสามใช่ไหมคะ ทันไหมคะก็คือจับบวกกันนี่แหละเนาะ อ่าเสร็จแล้วก็ เลข ชี้กำลังที่มีฐานเหมือนกันมันหารกันใช่ไหมคะ อ่าก็ เอาขึ้นไปลบ อ่าแบบฝึกหัดวันนี้ก็ส่วนมากก็จะมีเครื่องหมายต่างกันนะคะว่านักเรียนก็อย่าลืมนะคะการลบเลขที่มีเครื่องหมายต่างกันนะคะ เราเรียนมาแล้วตั้งแต่ม หนึ่ง เนาะ เช่นก็สิบแปด ลบยี่สิบสามได้ลบอะไรคะ ได้ลบห้า เวลาตอบก็เหมือนเหมือนกันนะคะเหมือนกับ ข้อห้านะคะ ก็ตอบหนึ่ง ส่วน หนึ่งจุดห้า ยกกำลังห้า นะคะ โอเคนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำข้อที่เหลือนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะเติมข้อห้ากับข้อเก้าลงไปด้วย นะคะ วันนี้ก็ขอให้นักเรียนโชคดีปลอดภัยจากโควิดเจอกันในชั่วโมงต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ